กรรมาธิการวิสามัญ25 ท่านครับ สัดส่วนครับก็จะเป็นว่า สัดส่วน25 ท่านก็จะเป็นสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี5 ท่านนะครับ สัดส่วนที่เหลือเป็นของพรรคการเมืองครับ ก็ประเดี๋ยวผมประกาศทีละพรรคนะครับแต่สัดส่วนของรัฐมนตรี5 ท่านขอเชิญเสนอได้เลยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถาปนิกฉบับที่พ.ศ.ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน5ท่านดังต่อไปนี้ครับ 1. นายคทาทิพย์เอี่ยมกมลา 2. นายสุพินเลียนศรีวิไล 3. นางสาววันดี สุชาติกุลวิทย์ 4. นายเกียรติสิทธิอมร 5. นายขวัญเลิศ พานิชมาศ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทย6 ท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถาปนิกฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน6ท่านดังนี้ครับ 1. นายสยามหัตถสงเคราะห์ 2. นายเอกชัยทรงอำนาจเจริญ 3. นายนพพลเหลืองทองนารา 4. นายจิราพงษ์ทรงวัชราภรณ์ 5. นางนิลลีกะโด 6. นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองครับ ครับสมาชิกเสนอผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคพลังประชารัฐ5 ท่านครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวภาดาวรกานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐค่ะขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถาปนิกฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐจำนวน5ท่านค่ะ 1. นายกสิเดชชุติมัน 2. นายเนวินช่อชัยทิพย์ 3. นายเทิดพงษ์หงหิรัญเรือง 4. นายวรณัฐศรีสุริยะชัยและ 5. นายเจตบุญเรืองรอดขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ขอผู้รับรองนะครับครับถูกต้องครับต่อไป พรรคภูมิใจไทย3 ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถาปนิกฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทย 3 ท่านครับ 1. นายทิตินันแสงนาค 2. นายราชิตละเด่นอามัด 3. นายเกษมสันมีทิพย์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองครับ ถูกต้องครับ ต่อไปพรรคก้าวไกล2ท่านครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพสมเกียรติถนอมสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากเขตบางนาและพรรคโขนงพรรคก้าวไกลครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติสถาปนิกฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคก้าวไกลจำนวน2คน 1. สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันธิกาสวัสดิ์ศรีขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์2ท่านครับ
กราบเป็นท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวพิมรพีพิมพิชาติกุลบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ค่ะฉันขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบสถาปนิก2ท่านค่ะในโควต้าประชาธิปัตย์ 1. นายสามารถราชพลสิทธิ์ 2. นายวรพันธ์คล้ำไพบูลย์ค่ะ ขอผู้รับรองค่ะ
ขอผู้รับรองนะครับถูกต้องครับต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนา1ท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานกับผมนายสรชัดสุจิตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญ ร่างพรบสถาปนิกฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายโกศินทร์ศรีศักดิ์สกุลชัยขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองครับ ครับถูกต้องครับต่อไปพรรคเสรีรวมไทย1ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมนายวิรัตวรศรินทร์พรรคเสรีไทย พรรคเสรีไทยขอเสนอสัดส่วนกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเสรีไทย1ท่าน ขอเสนอนายศักดิ์สง่าชนะภัยขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองนะครับครับถูกต้องครับ ต่อไปถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็ท่านเลขาธิการอ่านชื่อนะครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถาปนิกฉบับที่พศ 1. นายคทาทิพย์เอี่ยมกำมลา 2. นายสุพินเรียนศรีวิไล 3. นางสาววันดีสุชาติกุลวิทย์ 4. นายเกียรติสิทธิอมร 5. นายขวัญเลิศพานิชมาศ 6. นายสยามหัตถสงเคราะห์ 7. นายเอกชัยทรงอำนาจเจริญ 8. นายนพพลเหลืองทองนารา 9. นายจีรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ 10. นางนิลีกาโด 11. นายชนินรุ่งธนเกียรติ 12. นายกสิเดชชุติมัน 13. นายเนวินช่อชัยทิพย์ 14 นายเทิดพงษ์หงส์หิรัญเรือง 15 นายวรณัฐศรีสุริยชัย 16 นายเจตบุญเรืองรอด 17 นายทิตินันแสงนาค 18 นายราชิตดาเด่นอมัต 19 นายเกษมสรรมีทิพย์ 20 นายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ 21 ผู้ช่วยศาสตราจารย์อันธิกาสวัสดิ์ศรี 22 นายสามารถราชพลสิทธิ์ 23 นายวรพันธ์ร้างไพบูลย์ 24 นายโกศินทร์ศรีศักดิ์สกุลชัย 25 นายศักดิ์สง่าชนะภัย
ครับ จำนวน25ท่านนะครับ แปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเรียนเสนอระยะเวลาแปรยติ7วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองนะครับ สมาชิกเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีเห็นชอบแปรยติตามข้อบังคับ7วันนะครับ ก็จบ การพิจารณาในวาระที่1ของเรื่องด่วนที่1นะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีและผู้ชี้แจงนะครับครับ